โอ้โห บั้นปลายชีวิตนะ อยากได้แบบเนี้ยสักคันหนึ่ง แล้วก็อยากได้แบบนี้สักลำหนึ่ง นอนที่ไหนก็ได้ ดูสิ น่าอิจฉาจังเลย ปั่นแอร์นอนสบายเลย โอ้โหสองคันนี้ผมว่าล้านกว่าไม่อยู่นะเนี่ย คันหลังนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย มีใครรู้ราคาบ้างครับ รถบ้านครับรถบ้าน ไปเที่ยวไหนก็นอนที่นั่นได้สบาย ไม่ต้องไปเช่าโรงแรมให้เสียเงิน ซื้อมาทีเดียวใช้คุ้มเลยครับนี่ฮะ ใช้ไฟปั่นด้วย คันดำนี่ก็มีเครื่องปั่นในตัวนะครับ แล้วก็ลากสายไฟ นอนเป็นบ้านเราเลยแหละครับนะฮะ รถบ้านอย่างดีเลย ดูสิ โอ้โห น่าอิจฉาจังเลย ไปเที่ยวไหนก็ได้เนาะอย่างนี้เนาะ จะทำอาหารกิน หรือว่าจะพักผ่อนนอน โอ้ สบายทุกอย่างเลย นี่แหละฮะ รสชาติของชีวิต ท่องเที่ยวไปในเมืองไทยเนาะ ไปตามจังหวัดต่างๆ ไปตามภูมิภาคต่างๆ ขึ้นเขาขึ้นดอย แจ๋วเลย คันนี้ก็ลากไหวครับ เพราะว่าเป็นโฟร์วินนะ ถ้าเขาไม่ชันเกินนี่ก็ลากสบายเลย โฟร์วินก็แรงอยู่แล้วครับ ไปตามดอยตามเขาตามป่าตามดง ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไปหาโรงแรมนอนไม่ได้ สบาย เยี่ยมมากเลย